สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ อันนี้เป็น work in progress นะครับ ห้องยังไม่สมบูรณ์ 100%แต่ก็เสร็จประมาณ 95%แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โครงการ BEATNIQ นะครับ ห้องนี้เป็นห้องแบบ Junior Penthouse นะ เป็นห้องที่ผมเชียร์เชียร์นะตอนที่มันโค้งสุดท้ายที่ก็ลดราคาดีๆเนี่ย แล้วก็ห้องนี้ทาง owner ก็ซื้อมาช่วงที่ราคาดีมากเลยนะ ห้องนี้ตารางเมตรละ ไม่ถึง 200,000นะดีจริงๆนะครับ แล้วก็โอเควันนี้พามาดูนะครับ วันนี้ก็ตกแต่งเกือบเสร็จแล้วนะครับห้องนี้มันเป็น Junior Penthouse นะครับ มันได้ห้องเพดานสูงๆนะห้องสูงกับ 6 เมตรเนี่ยนะครับ ถ้าเงยขึ้นไปก็จะเห็นเป็นโคมไฟเป็นอะไรนะ แล้วก็อย่างกระจกที่ได้เนี้ยมันก็เป็นกระจกเต็มเลยนะ double volume อยู่แล้วมันเหมือนบ้านใจกลางสุขุมวิทจริงๆนะครับ แล้วก็ห้องนี้จริงก็ตกแต่งมาก็เหมือนมีต้นแบบเป็นห้องตัวอย่างแหละ ไม่ได้แต่งอะไรหนีจากห้องตัวอย่างมากมาย แต่ก็มาปรับให้มันเข้ากับสไตล์เข้ากับ material ที่ผมใช้บ่อยๆนะฮะ อย่างเข้ามาตรงนี้มันก็เป็นแผงนะฮะ ตู้เก็บของนะครับ slash ตู้โชว์นะ ผมก็พยายามทำให้มันใช้ความสูงของห้องนะ ก็มีตู้ที่มันสูงหน่อยนะครับ แล้วก็มี ตู้ทีวีก็ยาวเฟ้ยเลยนะ ด้วยลักษณะตู้ทีวีมันยาวได้นะครับ แล้วก็มีกระจกเงานะครับ กระจกเงามันก็ช่วยเพิ่มทำให้ห้องมันดูกว้างดูใหญ่ขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็สวยดี แล้วก็ไอ้ตรงผนังเนี่ยห้องนี้ทำปล่อยเช่านะครับ ใครสนใจเช่ากระซิบบอกผมมาได้ ผมใช้ทาสีเอานะครับ เพราะทาสีเนี่ยมันจะคุม การเปื้อนคุมอะไรในระยะยาวเนี่ย สมมุติมันสะกิดมีตำหนิเนี่ยแต้มสีนิดเดียวก็หายละ แล้วก็ใช้กุ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้นเส้นดำนะวิ่งขึ้นไป นะครับ ก็ดูต้นแบบมาจากห้องตัวอย่างแหละ เอาพูดกันตรงๆ แต่ก็มีเส้นดำให้มันมี shape มีทรงหน่อยก็ดูสวยแล้ว นะครับ โซฟาที่ได้นะ ก็เป็นโซฟาแบบว่าตัว L นะใหญ่มาเริ่มเลยนะนั่งกันได้ 3 คนเลยนะฮะ แล้วก็ผมก็จะมีพวกซ่อนไฟใต้ตู้ทีวีอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ห้องที่มันใหญ่อยู่แล้วเนี่ยมันดูกว้างดูสว่างขึ้น แล้วตู้ทีวีก็เป็นตู้ลอยด้วย นะครับ เวลาเดินมาเนี่ยมันก็จะ เหมือนมันจะได้ความรู้สึกที่มันกว้างขึ้นนะครับ ผมว่ามันก็เป็นการทำให้feeling ห้องมันดีขึ้นนะเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ใส่เข้าไปเยอะ แต่ว่าใส่ให้มัน กำลังดีนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นครัวนะ ครัวที่นี่ก็ครัวตัว L ครัวไม่ได้ทำอะไร แต่ก็ครัวเดิมมันสวยอยู่แล้ว นะครับ ส่วนของโต๊ะกินข้าวนะครับ โต๊ะกินข้าวเนี่ย ผมก็จะวางโต๊ะเนี่ยให้มันชิดผนังนะครับ ห้องนี้มันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงคือความกว้างของหน้ากว้าง living เนี่ยมันไม่เยอะนะครับ ดังนั้น เวลาเราแต่งเนี่ยผมก็เลยต้องดันโต๊ะให้มันชิด แต่ทีนี้พอดันโต๊ะให้มันชิดเนี่ยก็ยังสี่ที่นั่งได้สบายๆไซส์โต๊ะก็เมตร40นะแล้วเป็นโต๊ะหินอ่อน นะแล้วก็ขาโต๊ะก็จะชิดไปด้านหลังด้วยนะถ้าดูขาโต๊ะชิดแล้วก็ขาโต๊ะก็ทำเป็นดีไซน์มันเป็นไม้ซี่ๆอะไรเงี้ยนะก็เหมือนใส่ดีไซน์ให้กับขาโต๊ะมันหน่อยโต๊ะมันก็ดูเก๋ขึ้น นะครับ แล้วก็ใช้งานสะดวกแหละเนี่ยผมมานั่ง ฝั่งนี้ ก็กว้างนะ ไปนั่งฝั่งนู้นก็กว้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็ใส่กระจกเงานะ ก็อยากให้ห้องมันมีกระจกเงาชิ้นใหญ่ ๆ อยู่นะครับ มันก็ช่วย ดึงให้ห้องมันดูกว้างขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้คร่าวๆนะ วันนี้พาทัวร์คร่าวๆ เดี๋ยวจะมีอีก episode หนึ่งพาทัวร์แบบละเอียดนะฮะ อันนี้ห้องนอนนะครับ ห้องนอนจริงๆ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ก็มีทำเรื่องหัวเตียงนะ แต่หัวเตียงมันจะมีdetail แบบลดหลั่นเป็น step อย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆ ตรงนี้มันเป็นเสา แล้วเสามันจบแค่เนี้ยแล้วมันก็เป็นผนัง ผนังแบบอยู่กันคนละเลเวล ผมก็ทำให้มันเป็นหยัก แล้วก็มาเป็นหยักอีกทีหนึ่ง แล้วก็เพิ่มพวก กระจกเงาทองนะครับ ให้มันช่วยสะท้อนวิว ช่วยส่องวิวอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็จะทำให้ ห้องมันดูสวยด้วยนะครับ แล้วก็วิวห้องนี้อ่ะเปิดให้ดู อิจฉาเจ้าของที่ซื้อมากนะครับ เพราะว่าสเปคต่างๆที่ได้นี่คือดีงามมากกระจกแบบว่าสูงกว่าตัวผมอีกอะนะ สเปคดีจริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวห้องนี้วางเตียง queen size เข้าไป นะครับ ตู้เสื้อผ้าก็มีตู้เสื้อผ้า อันนี้โครงการเขาบิวมาให้ นะครับ ก็เป็นตู้เต็มเลยนะ โอเค ถัดมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนเลยนะ ห้องนี้มันเป็น duplex นะครับ มันมี 2 ชั้นนะ ก็คือ บันไดนี่ก็คือมากับโครงการนะ ตรงบันไดนี่ไม่ได้ทำอะไรเยอะ ทาสีอย่างเดียว นะครับ เน้นทาสี คุม feeling คุมธีมนะ ไม่ปล่อยสีขาวล้นๆเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราติดรูปใหญ่ๆ ก่อนเข้าห้องนอนนะครับ มาดูในห้องนอนนะครับ ในห้องนอนก็ ทำเป็นแนวง่ายๆนะ แนวมันก็จะขาวดำมินิมอลคล้ายๆกับโครงการแหละนะครับ อย่างหัวเตียงนี่ก็เป็นสิ่งที่เด่นนะ ก็ อันนี้เป็นกระเบื้องนะ อย่างที่บอกห้องนี้ทำเช่าก็ต้องมีการคุม cost บางอย่าง อันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องแต่ก็พยายามเลือกลายให้มันเป็นหินอ่อนสวยๆ หัวเตียงนะฮะ แล้วก็มีกระจกเงาทองอยู่ริมนะฮะเพื่อสะท้อนวิวเข้ามานะ แล้วเดี๋ยวเตียง king size มาวางตรงนี้นะครับ มี armchair เล็กๆนะ armchair ก็เป็นหวายเก๋ๆนั่งชิลๆริมหน้าต่าง นะหน้าต่างก็ ใหญ่มาก สวยมากนะ ชอบมากเลย super luxury คอนโดต้องได้หน้าต่างแบบนี้นะฮะ มาตรฐาน นะแล้วมีตู้ทีวีอยู่ปลายเตียงนะครับ ตู้ทีวีก็เป็นบิวนะ ก็พยายามบิวให้มันสุดเหมือนกัน แล้วก็เป็น top หินอ่อน แล้วก็ให้มันลอยจากพื้นแหละ เพราะมันจะได้ดูกว้างดูโล่ง นะครับ แล้วก็ใส่ชั้นวางของด้านบนหน่อยนะ แล้วก็ห้องนี้มันจะมีหลืบนิดนึงก็จะเป็นดีไซน์ของ มันจะมีหลืบเสาเข้าไป มันไม่ใช่เสาหรอก มันก็เป็นเหมือนโถงบันไดอ่ะนะ แล้วก็ตรงนี้เราก็วางเป็นแบบกระจกให้มันสองฝั่ง นะครับ เหมือนเราเล่นอยู่ในสวนสนุกอ่ะ มันก็เป็นกระจกแล้วมันเห็นตัวเราเป็น3คน นะครับ มันก็ทำให้ห้องมันดูเปิด ดูมุมนี้มันเปิดมุมกว้างนะ แล้วก็ซ่อนไฟข้างใต้นะ มันก็จะทำให้มุมที่เดิมมันเป็นมุมมืดๆอับๆเนี่ย ทีนี้มันดูสว่างดูน่าใช้ขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับโซนนี้เป็นโซน closet นะโซนแต่งตัวก็ ไม่ได้ทำอะไรโครงการให้มาแบบนี้นะครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำชั้น2นะก็จะมีอ่างอาบน้ำนะแล้วก็มองวิวออกไปข้างนอกนะอย่างตรงนี้ก็ แขวนโคมไฟนะครับโคมไฟก็เป็นทรงแบบกลมๆให้มันบากกันไปบากกันมานะก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้ห้องเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวพามาทัวร์ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ โอเค